สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูทรายอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ที่ค้างจากเมื่อวานเราเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกใช่ไหมคะ วันนี้ เราจะมาเรียนเพิ่มเติมในส่วนของจะให้นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมาเอง แต่ก่อนที่จะไปสร้างปัญหากันเอง เรามาทบทวนกันก่อนว่า เมื่อวานคุณครูบอกว่าในโจทย์ปัญหานั้น เราจะมีทั้งหมด 3 ประโยคก็คือประโยคที่โจทย์ สิ่งที่โจทย์บอก กับสิ่งที่โจทย์ถาม ซึ่ง ในสิ่งที่โจทย์บอกนั้นมีทั้งหมด 2 ประโยค และสิ่งที่โจทย์ถามมีทั้งหมด 1 ประโยคนะคะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนกันโดยการให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ในหนังสือ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ 68 นะคะ ให้นักเรียนกลับไปทำให้นักเรียนทำแต่เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูก่อนเป็นตัวอย่างว่าทำอย่างไร นะคะ เรามาดูกันคุณครูจะทำให้ดู1ข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เรามาดูนะคะ ข้อที่ 1 ในคำชี้แจงสำหรับหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนขีดเส้นใต้ ให้นักเรียนเนี่ยนะคะในคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้ ส่วนที่โจทย์บอก1เส้น และขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถาม2เส้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ายังไง เราก็มาอ่านในส่วนของโจทย์ปัญหาค่ะ โจทย์ปัญหาจะอยู่ข้างล่างภาพนี้นะคะ โจทย์ปัญหาอยู่ข้างล่างภาพนี้นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะขีดเส้นตรงนี้นะ เห็นแล้วนะคะ โอเค ถ้าเห็นแล้วครูจะลบตรงนี้ก่อน โจทย์ปัญหา เขาบอกว่าในห้องสมุด มีนักเรียนชาย4คนและนักเรียนหญิง3คน มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน เขาให้เราขีดเส้นใต้ ในคำชี้แจงเขาบอกว่า ให้เราขีดในส่วนที่โจทย์บอก1เส้น และขีดในส่วนโจทย์ถาม2เส้น ส่วนโจทย์บอก1เส้น ส่วนโจทย์ถาม2เส้นเพราะฉะนั้นจากในโจทย์ปัญหาข้อนี้ เราก็รู้แล้วว่า อะไรคะเป็นสิ่งที่โจทย์บอกก็คือ ในห้องสมุดมีนักเรียนชาย4คน นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกข้อแรก ส่วนแรกและข้อที่2คือ และมีนักเรียนหญิง3คนเห็นไหมคะนี่คือสิ่งที่โจทย์บอก ขีดแค่เส้นเดียวเพราะเขาบอกว่าสิ่งที่โจทย์บอกให้ขีดเส้นเดียวต่อไปให้ขีด2เส้นในสิ่งที่โจทย์ถามนั่นก็คือมีนักเรียนทั้งหมดกี่คน เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวข้อข้างล่างนักเรียนทำเองนะคะ โอเค นี่นะคะข้อข้างล่างตรงนี้ที่เป็นโจทย์ปัญหาบอกว่าบนโต๊ะมีหนังสือนิทาน6เล่มและหนังสือการ์ตูน1เล่มบนโต๊ะมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่มตรงนี้คุณครูให้นักเรียน ทำเองนะคะให้นักเรียนทำเองก็คือให้ไปขีดเองว่า ตรงไหนเป็นสิ่งโจทย์บอกตรงไหนเป็นสิ่งโจทย์ถามสิ่งที่โจทย์บอกเขาบอกว่าให้ขีดแค่เส้นเดียวส่วนสิ่งที่โจทย์ถามเขาให้ขีด2เส้นนะคะนักเรียนไปขีดด้วยนะแล้วมาส่งคุณครูนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเรียนเกี่ยวกับการสร้างโจทย์ปัญหากันนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มในส่วนของการสร้างโจทย์ปัญหาเองแล้วนะคะก็คือว่าในแบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้นักเรียนทำต่อไปนี้ ต่อไปนะคะที่ครูจะสั่งเนี่ยจะมีให้นักเรียนแต่งประโยคจากภาพ แต่งเป็นโจทย์ปัญหาการบวกนะคะโดยมีภาพมาให้กับแบบไม่มีภาพมาให้มีเฉพาะประโยคสัญลักษณ์ตอนนี้ครูจะยกตัวอย่างที่ โจทย์ปัญหาการบวกที่เราครูมีภาพมาให้ก่อนนะคะเราก็ดูจากภาพเลยในภาพนี้นะคะมีลานจอดรถเป็นลานจอดรถซึ่งมีรถ อะไรบ้างมีรถเก๋ง4คัน มีรถ กระบะ3คัน เราจะมาแต่งให้เป็น โจทย์ปัญหาการบวก เราจะมาแต่งยังไงคุณครูจะยกตัวอย่างให้ฟัง ให้ดูว่านักเรียนแต่งยังไงนะคะ ก็เริ่มแต่งเลยดีไหมคะเริ่มมาแต่งกันเลยนะคะ ที่ลานจอดรถ มี รถ เก๋ง4คัน ประโยคที่1เสร็จไปแล้ว ประโยคที่1เสร็จไปแล้วนะคะ ต่อไป เราจะมาแต่งประโยคที่2มี รถกระบะ3คัน ประโยคที่2เสร็จไปแล้ว ประโยคที่2เสร็จไปแล้ว2ประโยคนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์บอก ใช่ไหมคะต่อไป เราจะมาแต่ง สิ่งที่โจทย์ ถามโจทย์จะถามว่าไงดีคะให้เป็นโจทย์ปัญหาการบวกเราต้องถามว่าที่ลานจอดรถมีรถ ทั้งหมดกี่ คัน แบบนี้ออก เห็นไหมคะ ประโยคที่3คุณครูแต่งว่าที่ลานจอดรถมีรถทั้งหมดกี่คันประโยคที่3คือเราจะต้องไม่ใช่เราจะแต่งอะไรก็ได้เพราะว่าโจทย์ตรงนี้โจทย์ปัญหาตรงนี้ต้องเป็นโจทย์ปัญหาการบวกเพราะฉะนั้นเราต้องแต่งให้เป็นโจทย์ปัญหาการบวกก็คือ คุณครูแต่งว่าที่ลานจอดรถมีรถทั้งหมดกี่คันนั่นก็หมายความว่าต้องเอารถ เก๋ง กับรถกระบะ มารวมกันใช่ไหมคะถึงจะทราบว่าที่ลานจอดรถมีรถทั้งหมดกี่คัน ได้นะคะ ได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ไปดูข้อต่อไปกันนะคะ ในข้อต่อไปนี้นะคะที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ก็คือว่ากรณีที่ไม่มีรูปภาพมีเฉพาะ โจทย์มีเฉพาะโจทย์ปัญหามาให้ มีเฉพาะประโยคสัญลักษณ์มาให้แบบนี้ให้เราแต่งเป็น โจทย์ปัญหาเองให้เราแต่งโจทย์ปัญหาเองโดยที่ไม่มีรูปภาพเราก็แต่งได้เราก็แต่งอะไรก็ได้ใช่ไหมคะเราจะแต่งเป็นอะไรก็ได้เราอยู่ป.1 เรายังเขียนประโยคไม่ค่อยคล่อง เราก็หาประโยคง่ายๆที่นักเรียนเรียนในบทเรียนอย่างเช่นเอาในวิชาภาษาไทยมาเอาคำในวิชาภาษาไทยมาที่นักเรียนเขียนได้นะคะก็คือคุณครูจะแต่งว่า ภูผา เลี้ยงไก่5ตัวเห็นไหมคะว่าคุณครูก็เอาคำง่ายๆที่มีอยู่ในหนังสือเรียนมาเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เหมือนกันหาคำง่ายๆที่ตัวเองเขียนได้เขียนถูกมาแต่งประโยค ภูผาเลี้ยงไก่5ตัวเพราะว่าจากประโยคสัญลักษณ์ เห็นไหมคะจากประโยคสัญลักษณ์ก็คือ5บวกกับ3เพราะฉะนั้นเราก็ จะแต่งประโยค จะแต่งโจทย์ปัญหาเองก็คือภูผาเลี้ยงไก่5ตัว ต่อไป พ่อ หามาให้อีก3ตัว เห็นไหมคะเนี่ย เพราะว่า ในจุดในประโยคสัญลักษณ์มันบอกว่า5บวก3ก็พ่อหามาให้อีก3ตัว ใช่ไหมคะ ต่อไปครูก็จะ แต่งต่อไปว่าภูผามีไก่ทั้งหมดกี่ตัว ครบถ้วนกระบวนความแล้วก็คือครบแล้วว่า โจทย์ปัญหาจะต้องมีทั้งหมด3ประโยค แบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่โจทย์บอก2ประโยคและส่วนที่โจทย์ถาม1ประโยค ดูเช็คดูซิภูผาเลี้ยงไก่5ตัว1ประโยคสิ่งโจทย์บอกใช่ไหมคะข้อหามาให้อีก3ตัว2ประโยคแล้ว2ประโยคนี้เป็นสิ่งที่โจทย์บอก ต่อไปประโยคสุดท้ายภูผามีไก่ทั้งหมดกี่ตัว ตรงนี้เป็นสิ่งที่โจทย์ถามครบแล้วเห็นไหมคะนักเรียน ดูตัวอย่างแล้วไปหัดแต่งนะคะเดี๋ยวคุณครูจะท้ายคลิปนี้จะมีการบ้านว่าให้นักเรียนทำอย่างไรนะคะเราไปดูการบ้านกันดีกว่า เอาละค่ะทีนี้จากที่คุณครูได้สอนไปแล้วนั้น ก็ให้นักเรียนมาทำการบ้าน นะคะมาทำการบ้านว่าคุณครูจะดูว่านักเรียนเข้าใจหรือไม่สิ่งที่คุณครูสอนไปเราก็มาดูกันที่ การบ้านนะคะว่าให้ทำตรงไหนบ้างนะคะการบ้านก็คือว่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 68 69 และ 70 เมื่อทำเสร็จถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ ถ่ายรูปคำตอบ หน้าที่เราทำค่ะมาให้คุณครูนะคะ และเดี๋ยวคุณครูจะตรวจเลยแล้วก็ส่งกลับไปให้นักเรียนเลยนะคะนักเรียนจะได้รู้ว่าทำถูกหรือทำผิดตรงไหนนะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ